อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องนี่เท่านั้นเจมส์โต๊ะจีนพิชาญโภชนาธีมสีชมพูนะครับผมความเยอะความเต็มจานสวัสดีครับผมวันนี้มาพบผมเจมส์โต๊ะจีนพิชาญโภชนาโต๊ะจีนมาตรฐานสากลนครปฐมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาจัดโต๊ะจีนงานอุปสมบทนะครับคุณพี่ทศพรนะครับกับจำนวนโต๊ะสามสิบห้าโต๊ะนะครับนี่วันนี้มาธีมสีชมพูนะครับผมมาดูความสวยงามของธีมวันนี้กัน นี่ธีมสีชมพูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เราก็จัดโต๊ะให้ประมาณนี้มีโบสีชมพูนะครับผมมีโบสีทองให้เลือกด้วยนะครับผม วันนี้มีรายการอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมความเยอะความเต็มจานจานใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมครับผมมามาดูเมนูหน้าตาอาหารวันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างมาครับผม นี่ นี่ครับ นี่เลย ข้าวเกรียบอาหารทานเล่นอย่างแรกนะครับผม นี่ครับสองออเดอร์ห้าอย่างนี่เต็มช่องแบบนี้เลยนะครับผมนี่น่ากินน่ากินแบบนี้นะครับผมนี่ มานี่อย่างที่สามครับ กระเพาะปลาน้ำแดงนี่เลยเนื้อเต็มเต็มชามนะครับไม่ได้มีแต่น้ำแน่นอนนะครับผม อย่างที่สี่นะครับผมนี่เลย ยำสามกรอบนะครับผมนี่แน่นๆจานแบบนี้นะครับเต็มเต็มจานเลยนะครับผม นี่อย่างที่ห้าครับ เป็ดยัดไส้จำชายครับผมนี่ เต็มเต็มอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมเมนู signature ให้ไปให้กับเมนูอื่นเลย ปลาทับทิมทอดกรอบสามรสครับนี่ แล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งครับคือ หม้อไฟต้มยำ เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมอยู่ด้านในนะครับผมไม่ได้มีแต่น้ำแน่นอนครับโต๊ะจีนเจ้าเรา มาอย่างสุดท้ายครับของหวานที่แนะนำเลยนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องนี่เท่านั้นฟรุตสลัดเกล็ดหิมะนะครับผมหากใครสนใจโต๊ะจีนมาตรฐานแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง ห้า หก หก หนึ่ง เจมส์โต๊ะจีนอึ้งพิชาญโภชนายินดีให้บริการครับผมรับประกันได้เลยว่าเงินที่ลูกค้าเสียคุ้มค่าแน่นอนครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม